ขอโทษนะคะอันนี้น้องกำลังจะไปไหนหรือเปล่าคะ
อ๋อกำลังรอเพื่อน
รอเพื่อนอยู่ พี่พี่ขอเวลาสักชั่วโมงหนึ่งได้ปะ
ได้
พี่จะมาขายตรง <laughs> รอเลย รอเลย อ่ะพี่มาช่องแอนนา makeup นะคะ จะมาขอแต่งหน้าเป็นสไตล์เกาหลีได้ไหมสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ได้
ได้อยู่อ่ะโอเค ขอสัมภาษณ์หน่อย
ชื่อน้องไข่มุกค่ะ
ไข่มุกอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบปีค่ะ
ยี่สิบปี โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งเปลี่ยนลุคกัน
ได้ค่ะ
ไป
สำหรับน้องคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าน้องมีปัญหาเรื่องสิวรอยสิวแล้วก็รูขุมขนที่วันนี้แอนก็เลยไม่ได้ลงรองพื้นให้น้องนะคะ
กว้าง
แต่จะใช้เป็น cushion เดอร่า cushion ตัวนี้ทางแบรนด์เขาเคลมมาว่าคนเป็นสิวใช้ได้ไม่อุดตันและยังใช้ได้กับทุกสีผิวของคนไทยลงให้ดูทีละครึ่งหน้าให้เห็นชัดๆกันไปเลยใช้แค่ตัวเดียวก็คือเอาอยู่แล้วใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มด้วยใต้ตาก็คือไม่แสบเลย
ค่ะ ตัน รอบนี้ ว่า ไม่ต้องใช้ ตอนลง
และต่อมาแอนก็จะทดสอบความกันน้ำกันเหงื่อฉีดสเปรย์น้ำแร่แล้วก็นำทิชชู่
เลย โดยการ
tap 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 ลงไป ว้าวมากเพราะว่าน้องไม่มีติดทิชชู่ออกมาเลยขั้นตอนต่อไปแอนก็จะลง
เลย
makeup ตามปกติได้เลยวันนี้แอนจะแต่งให้น้องออกเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนๆ
วันนี้
และที่ขาดไม่ได้คือการเพิ่มความออร่าให้กับผิว เป็นยังไงกันบ้างคะลุคในวันนี้
มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ แล้วก็
สเปคขนาดไหน
สเปกก็ชอบคนยิ้มเก่งแล้วก็ ใส่ใจ
ยิ้มเก่งแล้วก็ใส่ใจ
ใช่ แบบ
มีสเปคบุคลิกภายนอกมีไหม
บุคลิกภายนอกก็
เออ
ยิ้มเก่งเลยค่ะแล้วก็ร่าเริง
อ่า ยิ้มเก่งเท่านั้น
ใช่แล้วก็ตัวสูง
โอเคตัวสูง
<laughs> แล้วก็เป็นรุ่นพี่ค่ะ
เออ รุ่นพี่ตัวสูงยิ้มเก่ง เข้าอุ้มมา โอเคปิดคลิปไปแล้วน่ารักให้พี่หน่อย
ค่ะ